สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ แต่ไม่ว่าจะสิ้นเดือนนี้หรือสิ้นเดือนไหนๆ ข่าวดาวกระจายก็มีมากระจายอยู่ตลอด ทั้งข่าวฮอตประเด็นร้อนที่จัดมาให้แล้วค่ะ ตอนนี้
ขึ้นแท่นคู่รักป้ายแดงที่น่าอิจฉาที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้สำหรับคู่ของสาวแซ่บเมพิชชนาธและแฟนหนุ่มนักเตะทีมชาติไทยเจชนาทิพย์ที่เพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกัน โดยล่าสุดบ่ายวันนี้สาวเมย์ก็ได้ออกมาเปิดใจอย่างเป็นทางการแบบหมดเปลือก ถึงรักครั้งใหม่ชนิด don't care แมงเมาว่ารักนี้จะไปรอดแค่ไหน
ก็จริงๆแล้วเมย์ก็อยากคบกันแบบเหมือนคนทั่วๆไปอะค่ะเมย์พูดไปหมดแล้วอะไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจเมย์ก็อยากให้คนที่รักเมย์รักเขาด้วย อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เขา
เพราะเราสวีทหวานกันมากด้วยค่ะคนก็เลยแบบ
แอบมันๆนิดนึงก็อันนี้ มันเป็น feeling อะนะคะ มันเป็น inner ค่ะ ต้องลองคบเด็กดูนะคะ ส่วนสูงอายุไม่เป็นอุปสรรคตราบใดที่หน้าเราเท่ากันนะคะ แล้วเรารักกัน ฉะนั้นช่างมันเถอะค่ะ
ใจล้วนๆใช่ไหมความรักของเรานี่เป็นเรื่องใจล้วนๆ
ใจค่ะ เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรมากดีกว่า เดี๋ยวคนมาด่าอีก เอาเป็นว่าดูกันไปเรื่อยๆ แล้วดูไปยาวๆดีกว่าค่ะ
หมอลักษณ์อะค่ะเคยดูดวงพี่เมย์ไว้ว่าปลายปี 59 นี้จะสละโสดอะไรเงี้ย
อุ้ยยากค่ะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่แล้วก็ยังเรียนไม่จบเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่รอได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอดราม่าแค่ไหน แต่ก็ไม่ทำให้ความหวานของคู่สาวขวัญอุสามณีกับหนุ่มกอล์ฟพิชยะน้อยลงเลยค่ะไหนจะแฮชแท็กรูปชุดแต่งงานถึงกัน แถมยังมีข่าวว่าหนุ่มกอล์ฟตามเฝ้าถึงกอง lakorn อีกด้วย
ก็ไม่ได้ตลอดนะครับ ก็มีไปบ้างเล็กๆน้อยๆอะก็ซื้อขนมอะไรอย่างงี้ไปให้นิดหน่อย
เขาอยากให้มาหรือเราไปเอง
ฮะ
เขาอยากให้มาหาหรือว่าแบบ
ก็คงทั้งสองมั้งครับ
หลายคนมองว่าพี่ก๊อฟไปตามเฝ้า
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นนั้นครับ
ล่าสุดมีหมอดูเขาออกมาเป็นซินแสออกมาทำนายดวงเราเราได้เห็นข่าวหรือยัง
เห็นบ้างผ่านๆครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับทัศนคติเราครับ
ก็คิดว่าฟังหูไว้หูครับ
ให้มีเรื่องเลยเห็นขวัญลงรูปชุดแต่งงานแล้วก็ติดแท็กอะไรอย่างนี้เขาอยากจะบอกเป็นยังไง
เราว่าชุดนั้นนะครับมันเป็นชุดที่น้องเขาถ่าย lakorn กับพี่เวียใช่ไหมแล้วก็น้องเขาเป็นคนขี้อ้อนอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบแซวๆเล่นอะไรเงี้ยครับก็ครับผม
ไม่ใช่เขาอยากมีข่าวดีเราให้เราไป
เรื่องนี้ก็อาจจะขอเวลาให้เราทั้งสองคนหน่อยละกันครับ
ส่วนอีกคู่ที่เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆสำหรับคู่ของสาวเอสเธอร์ที่เพิ่งบอกออกสื่อว่ากำลังคุยกับพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิอยู่นั้น เจ้าตัวก็วอนไม่อยากให้มองว่าเป็นการเปิดตัวคบกัน
ก็อย่าเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวเลยดีกว่า ก็เหมือนแบบว่าชีวิตทั่วไปค่ะ คนเราก็ได้มีคนให้เข้ามาศึกษาได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ละคนรอบข้างก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะบางคนก็ ก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะว่าพี่เคนเหมือนแบบว่าปกติพี่เคนก่อนหน้านี้เวลาคบกับใครเขาจะไม่ค่อยเปิดตัวแต่สำหรับเราเหมือนเขาเปิดตัวเลยเต็มๆเลย
จริงๆก็ขอบคุณเขาที่เหมือนเขาก็ให้เกียรติเราก็หนูว่าด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่างที่โตขึ้นแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนชอบเราก็ขอบคุณนะคะแล้วก็แต่ว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ยคือเราก็ไปทำทุกอย่างให้เขาพอใจไม่ได้หรอกหนูว่าชีวิตเราเราก็ใช้เถอะเรามีอยู่ชีวิตเดียวเรามีความสุขกับอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นเถอะ
งานงอกแล้วค่ะสำหรับพิธีกรชื่อดังวูดดี้วุฒิธรที่มีประเด็นเมาส์แรงว่าเจ้าตัวเป็นต้นตอในการชักใยให้สาวขวัญเจอกับหนุ่มก๊อฟในวันที่ถ่ายรายการตื่นมาคุย ซึ่งทำเอาคุณแม่ของสาวขวัญไม่ปลื้มอย่างแรงอ้าวยังไงล่ะเนี่ยชี้แจงหน่อย
ทีมงานบอกว่าวันนี้เราสัมภาษณ์ขวัญคุณแม่พี่สาว ผมรู้ไม่กี่นาทีก่อนก๊อฟมาครับเตรียมตัวน้อยมากผมอึกถ้าใครดูเนี่ยผมจะอึกอักอักอักงงอะไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ย เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า พี่ว่ามันก็คงจริงบ้างอะฮะแม่ที่แม่ไม่ปลื้มเพราะว่าคือพูดเอาตรงๆนะตอนนี้กระแสมันเยอะมากเราไม่รู้ว่ามันอะไรคือเรื่องจริงนะเพราะว่าทางคุณแม่เองเขาก็วันนั้นเขาก็โอเคนะแต่พอเห็นแล้วโทษนะฮะพอเห็นการเซอร์ไพรส์อาจจะรู้สึกไม่โอเค กับข่าวที่มันเกิดขึ้นมันก็ยิ่งอาจจะทำให้ไม่โอเคเนี่ยเราไม่รู้เลยฮะว่าแต่ละวันอารมณ์มันจะเป็นยังไงไม่ว่าคนจะว่ายังไงเรามีความรู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องดี ก่อนหน้านี้เขาเจอศึกหนักคือเขาเจอเหตุการณ์ที่เขาต้องผ่านมาแล้ววันนี้เขาก็ให้โอกาสกันและกันแล้วผมว่าการที่มนุษย์เราให้โอกาสกันและกันแล้วลองคบกันมันเป็นเรื่องดีแล้วถ้าอนาคต มันไปกันไม่ได้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนวันนี้ว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตมันคือบทเรียนที่ดีหมด
งานเข้าเต็มๆสำหรับคู่รักคาร็อกก้อยรัชวินกับหนุ่มตูนบอดี้สแลมที่อยู่ๆก็มีแชทหลุดมาว่าทั้งคู่ได้ย่องไปลองชุดแต่งงานกันแล้วแม้แบบนี้จะมีวิวาสายฟ้าแลบหรือเปล่าสาวก้อยเขาก็บอกมาว่า
ก็ไม่ใช่ความจริงค่ะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกันใช่
แล้วก็มีข่าวมาว่าเราท้องอีก
อืมก็เนี่ยค่ะ ใช่กำลังจะต้องไปวิ่งด้วยอ่าค่ะ
ตอนแรกที่เราเห็นข่าวนี้เราตกใจไหมคะ
ขำมากกว่าขำแล้วก็แบบก็งงว่าเออมันหลุดมาได้ยังไงมันมาจากไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างคนที่ใกล้ตัวก็ทุกคนเงี้ยก็คือรู้อยู่แล้วว่าแบบอุ้ยมันไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะ
ฝั่งพี่ตูนนะคะเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ ฟังแล้วเขาก็แบบ ไม่สบายใจนิดหนึ่งแต่ก็ มันไม่มีใครโอเคหรอกค่ะสมมุติว่าเวลา ถ้าเราต้องเจอข่าวที่มันไม่ใช่ความจริงอย่างเงี้ยเนาะก็ว่าทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเออ มันมีผลกระทบมาถึงตัวเรา
คลอดแล้วค่ะคลอดแล้วขอแสดงความยินดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนักแสดงมากฝีมือเบนซ์พรชิตาและมิกบรมวุฒิที่คลอดลูกสาวคนแรกด้วยวิธีการผ่าคลอดเมื่อเวลา 6 โมงเช้าของวันนี้พร้อมตั้งชื่อว่าน้องปริมซึ่งตอนนี้ทั้งคุณแม่คุณลูกต่างปลอดภัยหายห่วงแล้วค่ะ
แอบบอกเอาไว้นิดนึงว่าข่าวช่วงหน้าเนี่ยมากันยกชุดเลยนะ ห้ามพลาดเชียวค่ะ
จะเซ็กซี่แบบตะบี้ตะบันเซ็กซี่อะไรขนาดนั้น
โอ้ยเขายังเด็กมากเลยค่ะ
ประเด็นร้อนๆในช่วงนี้มีมาตลอด โดยเฉพาะประเด็นเนี้ย
เรียกว่าเป็นเซ็กซี่น้องใหม่ที่มาแรงสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสุดแซ่บแซมมี่ดลชาเขาเวล ที่ล่าสุดคว้าตำแหน่งผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งปีไปครอง จากนิตยสารชื่อดัง แม้มาทางเซ็กซี่ปุ๊บ ก็ไม่วายโดนเปรียบเทียบกับเซ็กซี่รุ่นพี่อย่างสาวปูประยา ที่เคยได้ตำแหน่งนี้เหมือนกันจนได้
อย่าเปรียบเทียบเลยคืออย่างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรุ่นพี่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นแบบรุ่นน้องซึ่งหนูเชื่อว่าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนที่แบบมาต่อหนูอะไรเงี้ยค่ะก็แบบก็สืบทอดกันไปค่ะ
หลังจากนี้เราจะแบบเดินสายแบบเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ไหมเพราะมีตำแหน่งการันตี
คือก็ไม่ได้จะแบบจะเซ็กซี่แบบตะบี้ตะบันเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นจริงอย่างที่บอกก็ขึ้นอยู่กับงานอยู่กับกาลเทศะด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เซ็กซี่นะเราก็ยังเหมือนเดิมใส่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนผ้าใบเหมือนเดิมค่ะ
ทำเอาสาวสุดมั่นต้นหอมศกุนตลาเขินไม่เป็นท่าเลยล่ะค่ะ หลังถูกหนุ่มซันประชากรหอมแก้มฟอดใหญ่กลางรายการหนึ่ง ที่ทั้งคู่ไปออกด้วยกัน จนเกิดเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ที่แฟนๆ ตามเชียร์ให้กิ๊กกักกันนอกจอ อ้าว อย่างนี้มีลุ้นรักนอกจอไหมคะสาวหอม
โอ้ยเขายังเด็กมากเลยค่ะ และอย่างหอมตอนนี้ก็ทำแต่งานไม่มีปัญญาไปพัฒนาใครจริงๆค่ะ ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้หัวใจเราคือยังไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องความรัก
ถ้าเป็นแท็กซี่มิเตอร์ก็ติดป้ายว่างว่างแบบอย่างรุนแรงค่ะทำแต่งานจนไม่มีเวลาแบบแม้กระทั่งคุยกับใครก็ไม่มีอะค่ะ
แล้วมีหนุ่มๆเข้ามาหาเราบ้างไหมคะ
ไม่มีด้วยค่ะประเด็นนั้นสำคัญ คือถ้ามีก็น่าจะอาจจะมีสานต่อแต่บังเอิญไม่มีเลยค่ะ
ด้านสาว 30 ยังแจ๋วน้ำฝนพัชรินบอกเลยว่าเพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อวานนี้ค่ะ แถมปีนี้เจ้าตัว happy เวอร์เพราะได้ทำบุญและกินข้าวพร้อมครอบครัวและเพื่อนๆ แถมอิ่มอกอิ่มใจกับหนุ่มคนใหม่ที่เพิ่งคุยกันด้วยใช่ไหมคะ
ก็ดีค่ะ ก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไป
อันนี้คือเริ่มคุยกันมานานแค่ไหนล่ะ
ยังไม่นานมากค่ะ ประมาณสักเกือบเดือน
เป็นคนในวงการหรือนอกวงการ
เดี๋ยวค่อยบอกได้ไหม
ส่วนคู่สาวแดนกิมจิซอจียอนกับหนุ่มคาร็อกอาอานัตพลคู่นี้ก็ยอมรับชัดเจนทั้งคู่ค่ะว่ากลับมา return เอ้ย กลับมาคุยกันอีกครั้งอ่ะคราวนี้ให้ฝ่ายชายอย่างหนุ่มอามา confirm ชัดๆบ้างว่า จะมีลุ้นสถานะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะเปล่า
ขอบคุณ ทุกคนที่ยังติดตามแล้วให้กำลังใจ แต่ว่า ก็อยู่แบบนี้เราก็สบายใจมากกว่าครับ เราไม่ต้องมานั่งแบบหึงหวงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พักความฮอตของข่าวเซตนี้ แล้วมาลุยกันต่อในช่วงหน้านะคะ
ดาวกระจาย
พี่แจ๊สชวนชื่นงานเยอะๆ เอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยจะมีคิวให้ชาวคณะชวนชื่นบ้างปะคะ พี่จิ้ม
แหมตลกรุ่นใหญ่อย่างจิ้มชวนชื่นพร้อมชาวคณะแวะมาเยี่ยมเยียนดาวกระจาย พร้อมบอกข่าวว่าวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนี้ เจ้าตัวเตรียมจะเปิดธุรกิจร้านอาหารแนว food truck รูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ที่มีการ rebrand จากร้านเดิมที่ชื่อว่ากระท้อน มาเป็นกระท้อนไก่ลอยฟ้า by ชวนชื่น ยกทีมชวนชื่น โอ้โห งานนี้พี่จิ้มเขาก็ขอ confirm ความบันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟถึงลูกค้าทุกคนแน่นอนค่ะ เอว่าแต่งานเปิดตัวร้านคราวนี้จะได้เห็นน้องชายอย่างแจ๊ดชวนชื่นมาร่วมงานด้วยหรือเปล่านะ เพราะมีข่าวเมาส์มาว่าพักหลังแจ๊ดไม่ค่อยมีคิวมาร่วมงานกับพี่ๆเลย หรือหนุ่มแจ๊ดจะไม่ได้อยู่ในคณะชวนชื่นแล้ว อุ๊ปส์
จริงแล้วถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่ อย่างรายการ tv อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือ เราก็จะขโมยคิวขอจากที่อื่น เราจะไม่ยุ่งกับงานประจำถ้าเวลาเราเกิดโปรเจกต์ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คงต้องขอเขาละมันเป็นช่วงเวลาของเขาเพราะฉะนั้นเราจะให้เขาทำสร้างทุกอย่างของเขาให้เต็มที่
พักยกดูข่าว เพราะเสียงหัวเราะมาแล้วจ้าอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาดูหนุ่มทั้ง 5 คนจากวง 25 Hour ทำท่าดาวกระจายกันค่ะ พูดเลยหนุ่มๆจัดให้โดยไม่ต้องขอแหมแถมแสงไฟก็เป็นใจเอาซะด้วย ชนิดที่ว่าไฟมาท่าพร้อม 3 4
กล้องนี้นะคะ 1 2 3 4อีกรูปหนึ่งค่ะ
ใจค้างไว้ครับ มาเที่ยว
ดาวกระจาย
กลับมาเจอกันในวันพรุ่งนี้ มิงไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากชากะ เครื่องประดับจากเวเนซ่า แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ